พัฒนากรรมฐานหรือสมถภา,าวนาวิพัฒนาภาวนาทั้งสองอย่างนี้คือเป็นวิธีที่ดน look up on ธรรมะกรรมฐานภาวนาหรือวนะิพนะัฒนาภาวนาะอนะัอนใดจะดีกวนะ่ากนะันทั้งสองอย่างนี้คดีทั้งสองอย่างคดีทั้งสองอย่าง ทัใจให้พออใจเหมือนกันคือความหมายแล้ขอ็ไปสู่ที่เดียวกันถ้ามีจิตใจอุจริงจิตใจข็อข้องใจได้ถ้าจิตใจสงบจิตใจข็อข้องใจได้ลังวิจิตรสองอย่างธรรมธาตภาวนากับวิปัสสนาภาวนาเรีนั่งว่า เดทั th cảm, ải, ้งนั้นแต่ถ้าจะทำที่เดียวกันสองอย่างก็ดูเป็นการพณวายหรือเป็นการกำบากเพราะมีปรัชนามีลักษณะในการที่จะต้องรู้ใจจริงก็จะเอาอารมณ์อันใดอันหนึง มาพิจารณาโดวจิมถทักไม่ต้องจับอารมณ์มาพิจารณาแต่ก็จับอารมณ์เพื่อให้จิตอยู่เป็นที่หรือให้จิตอยู่เป็นน่ง ไปสู่ความของใจแห่งจิตใจอันเดียวกัน Đừng tham rồi trong tổng giảm nghe. ที่เด้กล่ามาแล้วคัาเปินแล้ทำจิตให้ขาวสะอาดเก็เรา่อว,วิธี ไม่เปไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นสมถะภาวนาหรือวิปัสนาภาวนาหลักไม่ยลยตรงเดียวว่าคือเรากำหนดโดยว่าอารมณ์ No, no. มันเป็นอันเดียวกันแต่ว่าต่างกันทำใจเชื่ว่านั่นดดกับจิตเดิมนั้น บนนุ็นคน้ะอยากกันจิตเดิมคือแตจิตที่ไม่ต้องทำจิตเดิมไม่ต้องทำแต่จิตที่ว่าเป็นจิตที่ต้องทำเมื่อทำจิตให้ว่างแล้วก็เข้าถึงจิตเดิมตามกันโดยอย่างนี้ จิตเดิมจิตเดิมนี้คืออะไรจิตเดิมนี้คืออะไรไปอย่างไรมาอย่างไรอันนี้ก็เป็นอิประการหนึ่งหรือเป็นอิตในหนึ่งอันลึกเข้าไปจเจตนายจึงต้องทำจิตให้เข้าถึงจิตเดิมจะเดิพนพาวนาให้เข้าถึงจิตเดิม จิเดิมพระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นธรรมชาติของใสมาแต่เดิมเป็นธรรมชาติเดิมเป็นธรรมชาติของไสมีแสงสว่างเดิมอันนี้เรียกบาดีว่าประพัดสอนอันนี้ไม่ต,มตม้องทำอันนี้เป็นธรรมชาติต้ง อไรแต่ไไม่เคยเกิดไม่เคยดับของเดิมจะเรียกว่าจิตเดิมหรือจิตที่เป็นธรรมจิมตธรรมดท่าคือไม่มีการเกิดไม่มีการดับอันนี้เป็นจิตเดิมก็แล้วจิตเดิมนี่แหละคือ เกิดไปแต่จิตเดิมไม่ได้เกิดไม่ได้ตายเมื่อจิตเดิมไม่ได้เกิดไม่ได้ตายแต่จิตเดิมเข้าไปหลงเข้าไปรวมอยู่ในรูปเวทนาสัญญาทั้งขังวมญญาเข้าไปรวมหรือเข้าไปยึดถืออยู่ในขันห้าหรือในรูปในนามเกิดพบเป็นชาติขึ้นมา ก็มีการเกิดมีการแกร่มีการเจ็บมีการตายการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นขันขันห้าหรือเรียกว่าเป็นรูปนามเมืงรูปน้มที่นายุหมดปัจจัยหมดบุลหมดกรรมก็จิตเดิมนี้ก็ตกรับผลคือถือเอาพิ่มาชาติหมาอีกแล้วก็เข้าไปอยู่เข้าไปยึดมั่นแทรเป็นอ,อยู่ใน หลุดนามอันตึงขอใหม่ฉะนั้นจึงได้ความว่าจิตเดิมนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยตายหรือไม่เคยเกิดไม่เคยดับจิตเดิมนี้ว่าเป็นจิตอันองใสสะอาดอยู่จะเดิมแล้วก็จิตเดิมนี้เองทำให้ขาสะอาด ปฏิสุปของได้พระพุทธองค์ทรงเทศนาว่าอริยสาวกได้รู้ว่าจินเดิมนี้ทำให้การองใสจากอุปกิเลสทั้งหลายอันเป็นเครื่องเจ้าหมดอดอนเข้ามาได้จึทงทำจิตให้หลุดพ้นออกจากเครื่องเจ้าหมองได้ก็จะพ้นจากความพกคคอเคยแก่เจตาย หรือถึงพระนิพพานก็ได้ควาว่าจิตเดิมนี้เป็นของบริสุทธิ์จะต้องและก็ไม่ใช่ของดับบางคนนักปราชญ์ในสมัยนี้กลมักถือว่าพระนิพพานนั้นไม่มีอะไรแล้วจะมีจิตเดิมแต่ที่ไหนอีกแล้วในเงาดับสูญหมดแล้ว หมดแล้วจะมีจิตเดิมที่ไหนอีกความจิงจิตเดิมน,นี้เป็นของไม่ดับไม่สูญเป็นของไม่ดับไม่สูญเป็นธรรมทธรรและธรรมทธรรมนี้แหละจิตเรนี้แหละผู้ปฏิบัติเจริญธรรมทา,า,านกรรมฐานหรือเจริญปัญนาโดยตรงกด็ดีเพื่อต้องการ บรรลุถึงจิตเดิมก็ย่อจะให้สเปจประโยชน์เรียกว่าพู้ที่ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วก็ควมแก่การงานถ้ามาควรแก่การงานคือย่อมให้สเปจประโยชน์เพราะจิตเดิมน,นี้ ข้นไปเมื่อพระธรสัพุทธเจ้าจงนั่งอยู่ที่ใต้ต้นโพเมื่อตาสลูหรือของ,ของ,ง,องที่ตาสลูพระองค์จงทำสมาธิ จริงๆริสุ้แล้วพระองค์ก็ทำการงานให้สำเร็จประโยชน์โดยที่อัดจิตนอกจิตขขงตัวนี้ดูอเลชติติคือภูเก็ตใวาสานุทัตยยิญาณนอกจิตดูข้างหลังมานอกจิตดูข้างหลังคือเรียกว่าที่ผ่านพ้นมาแล้ว พื่ออะไรเห็นการเกิดของตนอ๋อตนเกิดมาแล้วรู้ตนเกิดมาแล้วตนเกิดมาแล้วจังยาชาติแล้วชาติจริงเกิดเป็นเวชัญย์ยนเกิดเป็นพระโพธิชัดชาแนนชาแนนชา จนนับไม่ทื่อโอ้การเรียนว่าใช้เกิดมันก็มาจากเงาเดิมคือจากจิตเดิมที่มันไม่ตายมันรับรองรับรองกิเลสรับรองที่บาปจึงได้เรียนเกิดเรียนตายอยู่เช่นนี้แต่จิตเดิมมันไม่เกิดมันไม่ตายมันไม่ได้แยกออกมันยังมีอุปาทานอยู่จึงกำเกิดอยู่แต่ถึมารู้ดังนี้ ก็เรียกว่ามียารูปุเตนิวาสานุสติญาติรการเกิดของตนในรูปการเกิดของตนอ๋อตรงนี้เกิดมาจากเทียนในกิเลสเป็นต้นแล้วก็รูปของคนอื่นด้วยลองดูของคนอื่นบ้างสัตว์อื่นบ้างอ๋อสัตว์อื่นก็ยังเดียวกันเรียนเกิดเวียนตายก่อนแล้วก็เวียนเกิดเวียนตายเพราะหยั่งเพราะกิเลส เกก็เากิดรหลงก็รรักะดูดะโมหะเพราะตัวเพถือตูตนไปท้าตหามรู้ตัวตนรู้ได้ตคนอื่นทีนี้ก็รู้ตัวตนผู้ทคนอื่นแล้วก็ทีนี้ก็ได้เห็นใจผลขอาตัตนคนอื่นมาจากอยางมาจากตรหามทั้งสามหรือเกเรทั้งหลาย ก็จะเรียนทั้งหลายท่านมาอย่างไร ขันธ์ภูมิของทั้งหลายอันนี้เรียกว่าของเดิมบริสุทธิ์แรกจริงอยู่ขันหนึ่งแต่ขันที่สองขั้นธ์ที่สองอย่างจากเล็กมานเกิดขึ้นทั้ทงบริสุทธิ์ด้วยการไม่มีกิเลสเข้าจอนเข้ามาต่อไปอีกแล้วอันนี้เรียกว่าบุญชาบุญครบจะใช่ก่อนที่จะจบการแสดงนี้ ถ้าจะมีคําถามว่ากิจดเดิมเดิมขั้นแรกมาจากที่ไหนจึงว่าจิตเดิมจิตเดิมจิตขัง้งแรกจะเกิดผลแรกมาจากที่ใดอันนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่เทศนาแต่ท่านบอกท่านไม่เทศนาแต่ท่านบอกท่านบอกว่าอย่างไรโดยท่านบอกว่าเยกะแต่ยิ่เลย มันไปดุเลยมันไม่ดุหรอกเสียเวลามัอไ,ไปดุมันเสียเวลาจะไปนักก่งนับเกลือนนับกายในท่อหมาสมุอในท่องบำพานนั่งตั้งหลาปีพันปีหมื่นปีแสนปีกับปีมันก็ไม่อาที่จะนับเก,กวียได้การเกิดแล้วมันไม่พบเรา ใ่ขั้นแรกมันไม่พบราคือว่ามันไม่ปรากฏเปลี่ยนมันไม่ปรากฏเบื้องต้นเปลี่ยนแต่ทำที่สุดให้มันจสิจ้นไปเท่านั้นท่านผู้ังทั้งหลายมีพระบารีว่าพร่มตะโคยังพิฆเวทุกคนที่สุดหลายเบื้องต้นแห่งพุหาปรากฏไม่หรือไม่ปรากฏ คือหองตความยากามันหนักจนไม่อาจที่จะนับเคลื่อนหนกจนไม่มียานที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้าจริงไม่เทวนาบอกว่าชาติจนนั้นคืออะไรแต่บอกว่ามันไม่มีที่สุดคือว่ามันไม่สุดแต่ว่าทำใหุ้ดได้ท่านผู้ฟัง อันนี้คือจิตเดิมก็เท่าที่ท่านพระคุณเจ้าเจตนาม,มาก็ได้ความว่าจิตเดิมคืออะไรไอ,อย่างใดมาอย่างไรเป็นอยู่อย่างใดอันนี้คือจิตเดิมพเพรารระฉะนั้นการทำสมาธิต่องประการส์ตอคนหรือในสมัยนี้มักจะเรียนแว่าทำเพื่อให้จิตบริสุทธิ์แต่มักจะทำกัน ให้จิตผู้แจ้งหรือทำให้จิตสงบนิงนน่งไม่ได้เพื่อให้จิตบริสุทธิ์หรือคนจริงลืมความหมายไปเพราะฉะนั้นเราท่าน หลังหเรียกทำจิตให้มาลดถึงขั้นตามเป็นทิพแล้วก็หยุดจะสมันประโยชน์ในโลกเดียรตวโลกอุตกามสมควรแก่ปุญวาฒนาบารมีของตนเจตนามาถึงเลือกสมาธิรัมการขั้นต้นก็ขอุติเนียความลงโดยย่อด้วยะกาจะ